ร้านนี้เต็มไปด้วยแต่ของน่ารัก นี่อันนี้หอม อันนี้ฉันเคยซื้อไปไว้ที่ห้องฉัน นี่เอาสีขาวดีกว่า อันนี้แล้วกัน สวัสดีค่ะทุกคน ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปอนปอน JS นะคะ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้เนี่ยปอนก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ช่องของปอนก่อนนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม IG แล้วก็ Facebook ด้วยนะทุกคน เวลามีอะไรเนี่ยเราก็จะอัปเดตลงในช่องทางส่วนตัวเลย แล้วก็เร็วๆนี้นะคะ ทาง Facebook Page ของเราเนี่ยก็กำลังจะมีคอนเทนต์ใหม่ลงเร็วๆนี้นะ ก็ฝากติดตามด้วยนะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ และวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนเนี่ยไปทัวร์ร้านต่างๆนะคะ ที่เหมาะกับการซื้อของเข้าหอมากๆเลย บอกเลยว่าเด็กหอเนี่ยต้องโดน เพราะว่าแต่ละร้านเนี่ยคือแบบมีแต่ของน่ารักน่ารักแล้วก็ราคาถูกนะคะ เหมาะสำหรับเด็กหออย่างเราๆมาก และแต่ละร้านเนี่ยคือจะบอกเลยว่ามีหลายสาขามากๆ ใครอยู่ใกล้สาขาไหนนะคะ ก็ไปตามกันที่สาขานั้นได้เลย แล้วร้านที่เราจะพาไปทัวร์กันในวันนี้นะคะ ก็มีถึง 7 ร้านเลยทุกคนจะเป็นร้านไหนบ้างนั้น ไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่ร้านแรกนะคะ นั่นก็คือร้านมูจิ เป็นร้านขายสินค้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่มีความเรียบง่ายสไตล์โมจิ มีสินค้าหลากหลายประเภท มีตั้งแต่ของใช้ภายในบ้าน ของตกแต่งบ้าน เสื้อผ้า เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ รวมถึงเครื่องสำอางด้วยนะ อย่างตัวนี้นะคะก็เป็นสินค้าโปรดของเราเลยนั่นก็คือ cleansing oil ของโมจิ ซึ่งแบบเราชอบมากๆเลยนะคะ คือล้างหน้าได้สะอาดมากๆ ไม่มี mineral oil นะคะ เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายอย่างเรามาก แล้วก็ผ้าเช็ดแว่นนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในสินค้าโปรดของเราเช่นเดียวกัน เพราะว่าปอนใส่แว่นใช่ไหม เวลาแว่นสกปรกหรือว่าแว่นเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะใช้ผ้าตัวนี้นะคะ ในการเช็ดแว่น คือเช็ดแว่นได้สะอาดมาก แล้วก็ชอบมากๆด้วย บอกเลยว่าใครที่ชอบความเรียบง่าย สบายๆ สไตล์โมจิ หรือเป็นสายมินิมอลเนี่ยจะต้องชอบร้านนี้แน่ๆ เพราะว่ามีสินค้าแทบทุกประเภท มีความเรียบง่ายแต่คุณภาพเนี่ยพรีเมียมเลย นี่กล่องใสทุกคนจะบอกว่าเราชอบกล่องใสมากๆเลยนะคะ เอาไว้ใส่ของจุกจิก ซึ่งร้านนี้เนี่ยเขาก็มีหลายแบบหลายขนาดเลยนะ ให้เราได้เลือก วัสดุก็คือดีนะคะ เราได้ลองยกแล้วนะ มันไม่ใช่วัสดุแบบกองแก๊งเลย
ร้านที่ 2 ร้าน Moshi Moshi
ร้านนี้เต็มไปด้วยแต่ของน่ารัก ก็คือแบบมีทุกอย่างแล้วก็เต็มไปด้วยของน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย กระเป๋าใส่เครื่องสำอาง เอาไว้ใส่แบบเครื่องสำอางฉันได้เลยอะ99 บาท ซื้อให้หน่อย
จะบอกว่าร้านนี้นะคะ เต็มไปด้วยสินค้าน่ารักน่ารักราคาถูกเยอะมาก แล้วร้านนี้นะคะ เราก็เคยทำคลิปซื้อของเข้าหอไว้ด้วยนะคะ ทุกคนก็สามารถกดไปดูย้อนหลังได้ เดี๋ยวปอนจะแนบลิงก์ไว้ให้เลย ร้านที่ 3 ร้าน Mr. DIY
สนไหม
ต้องเอาในไอ้หม้อหุงข้าวแล้ว
อุ๊ยอันนี้ก็ มันน่าโดนนะ
ซื้อเลยตังแก
อุ้ยถามดิอันนี้หอม อันนี้ฉันเคยซื้อไปไว้ที่ห้องฉัน แต่ว่าไอ้สองสีเนี้ยยังไม่เคยแบบใช้ อันนี้มันกลิ่นเปรี้ยวๆอะถ้าเกิดจะไปห้องน้ำเอาไว้ในห้องน้ำมันจะแบบอันนี้ไหม อันนี้มันกลิ่นแบบสบายๆน่ารักมาก อันนี้จะเป็นโคมไฟแมวเหมียว ก็มันน่าโดน79 บาทเอง
ไม่ใช้ได้หรือเปล่า
เราไม่มีเตาไฟฟ้านะ
อันนั้นไม่ใช้คู่กับตอนนั้นไม่ได้
มันต้องใช้คู่กับเตาไฟฟ้า ได้ไม้แขวนผ้า แรกก็กะจะพาทัวร์มาเฉยๆนะ แบบไม่ได้กะจะมาซื้อ แต่มีคนใจอ่อนนะครับ
ไม่ได้เจ๊ของเจ๊ของมันต้องมีอยู่ในห้องมันไม่ใช่แบบว่าอันนี้ นี่นะครับค่าแต่ผมนี่ก็เริ่มเสียตังค์อีกแล้ว
โอ้ยก็ที่แรกจะพามาทัวร์เฉยๆสุดท้ายก็ต้องเสียตังค์จ้า อุ้ย
อยู่มากเสียเงินเยอะเนี่ย
อันนี้ก็น่ารัก เอาไหนดีอ่ะอันนี้ก็น่ารัก อันนี้29 บาท นี่เอาสีขาวดีกว่า อันนี้แล้วกัน จิบจิบ100 กว่าบาทแล้วอันนี้มา
ไหนดูไปเสร็จ
ก็ว่าจะไม่เสียเงินแล้วนะ โอเคไปเถอะ โอเค เดี๋ยวไปดูร้านต่อไปกันเลย หวังว่าจะไม่เสียเงินอีกนะ
ร้านต่อไปร้านที่ 4 Miniso สินค้าของร้าน Miniso เนี่ยก็จะมีความหลากหลาย ครอบคลุมทุกไลฟ์สไตล์เลยนะคะ ภายในร้านเนี่ยก็จะแบ่งสินค้าออกเป็นโซนๆอย่างชัดเจน ไม่ซับซ้อนนะคะ มีทั้งสินค้าความงาม เครื่องประดับไอที เครื่องเขียน ของใช้ภายในบ้านต่างๆ สินค้าเบ็ดเตล็ดจัดเต็มทุกอย่างเลย เดินทางมาถึงร้านที่ 5 กันแล้วนะคะ นั่นก็คือร้าน Komonoya จะเป็นร้านขายสินค้าเบ็ดเตล็ดนะคะ ที่สินค้าเนี่ยจะนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะ โดยมีราคาเริ่มต้นที่ 60 บาท ร้านที่ 6 ร้าน Strawberry Club จะเป็นร้านจำหน่ายสินค้าที่ทุกอย่างในร้านเนี่ยราคา 10 บาทเท่านั้น
ซื้อตะเกียบไปไหม
หืม
ซื้อตะเกียบไปใช้เอง
เอามา ที่ของก็มีนะ โอ้ยอันนี้น่ารัก
ซื้อเอง
เจ๊ชิ้นละ10 บาทเองนะเนี่ยคู่ละ10 บาท เนี่ย10 บาททุกอย่าง มันก็10 บาทแบบ อะไรนะที่ใส่ทิชชู่ นี่ก็มีพวกแบบอ c เซสซอรี่แบบเป็นพวกกิ๊บพวกอะไร นี่ น่ารัก จริงก็คือแบบ10 บาททุกอย่างเลยนะคะ ใครสนใจก็มาดูกันได้ที่ร้าน Strawberry Club อะไรเนี่ย
แป้ง
และร้านที่ 7 ร้านสุดท้ายของวันนี้นะคะ นั่นก็คือร้าน Daiso นั่นเอง ก็จะเป็นร้านสินค้าญี่ปุ่นนะคะ ที่มีสินค้ามากมายเลยมากกว่า 50,000 รายการนะคะ แล้วก็ราคาเริ่มต้นเนี่ย 60 บาทเท่านั้น
ถังขยะน่ารักอ่ะ โอ้ยน่ารักอ่ะ เอ้ยอันนี้น้องน่ารักอ่ะ อุ้ยน่ารัก เท่าไหร่เนี่ย300 บาทโอ้แต่ว่าน่ารักมากแบบได้เป็นชุดเซ็ตเลยนะคะ มันมี2แผ่น น่ารัก
ขออนุญาตเพิ่มเติมอีกร้านหนึ่งนะคะ ก็ร้านนี้เนี่ยเราก็ชอบเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือร้าน Priceway นะคะก็เป็นร้านสินค้าที่แบบราคาถูกมาก คือเราชอบมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็เคยไปทำคลิปซื้อของเข้าหอด้วยนะ แต่ว่าวันที่เราไปถ่ายเนี่ยก็คือร้านปิดนะคะ เราก็เลยแบบไม่ได้ไปถ่ายทัวร์มาให้ทุกคนดู ยังไงเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปซื้อของเข้าหออันเก่าของเราได้นะ
โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน แต่ละร้านก็คือแบบของน่ารักน่ารัก แล้วก็ราคาถูกมาก ก็แบบเด็กหอมือใหม่ต้องไปตำแล้วนะ แล้วปอนเนี่ยก็ได้ทำการซื้อของบางอย่างไปไว้แล้วนะคะ ทุกคน แล้วเราก็เคยทำ vlog ซื้อของเข้าหอไว้ด้วย ก็สามารถกดไปดูย้อนหลังได้นะ เดี๋ยวปอนจะแนบลิงก์ไว้ให้ตรงใต้คลิปนี้เลยนะ โอเค ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบคลิปนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ช่องของปอนด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ IG PangponJS ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ บ๊ายบาย